ไว้เป็นที่ระทึกซะหน่อย อุตส่าห์ได้มา <laughs> เดี๋ยวลงมากันให้หมดก่อนแล้วค่อยถ่ายพร้อมกัน
ไม่ลง
วิวหมื่นล้าน
เดี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยวลง
วิวหมื่นล้าน
มา
จ้ะ เฉพาะวิวนะ วัดไม่ใช่ <laughs> วัดยังไม่ถึงหมื่นล้าน <laughs> ทางโน้นที่เราเห็นไกลๆน่ะ สูงๆก่อนนะเขาเรียกยอดภูทับเบิก โน่นๆๆไกลๆนู่น ตอนกลางคืนถ้าสมมติเราเห็นไฟสว่างๆอยู่ไกลๆน่ะเรียกยอดภูทับเบิก จ้ะ วันนี้ให้ดูตอนกลางวัน นะตอนกลางวัน ภูทับเบิกอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยจ้ะ มันก็มองเห็นกันแต่ว่าถ้าเราจะไปเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันต้องลงเขาไปนู่นแล้วไปขึ้นเขาลูกใหม่อ่ะ ไกลมาก นะไกลมาก โอ้ยลืมบอกให้เอามีเรียนเหลืออีก2ตัว <laughs> ถ่ายได้อีกเยอะไม่เป็นไรหรอกมันไม่เปลืองเลย เอารูปหมู่สักรูปหนึ่งครับช่างภาพเอาตรงไหนดีหันไปทางไหนถึงจะสวย บอกเลยบอกเลย เอารูปหมู่เราเห็นกันเยอะๆหลายๆคนเนี่ย เอาทางนี้ไหมเอาเยอะยืนแผงนี้ครับแผงทางนี้แล้วก็หันหลังให้ภูเขาลูกใหญ่ๆนู่น เป็นฉากให้ภูเขาเป็นฉาก แต่รูปหมู่รูปหมู่ เรามายืนฝั่งนี้ครับยืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ ยืนฝั่งนี้แล้วก็ ฉากตรงนู้นจะเป็นภูเขา สวยสวยสวยอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่สักรูปหนึ่งจ้ะเข้าตรงนี้เลยข้างหน้านั่งลงข้างหน้านั่งลงข้างหลังยืน ใครสูงสัก ไม่เกิน150มาข้างหน้าเลย ไม่เกิน150มาข้างหน้า มาข้างหน้า ถ้าใครรู้สึกว่าตัวสูงจาก150ถึง160ให้ยืน ใครไม่เกิน150มานั่งข้างหน้านี่โอเคสวยละ ตัวสูงสูงก็ยืนข้างหลังโอเคไหมครับ โอเค สาวสาวสาวถ่ายรูปหมู่ก่อนแป๊บหนึ่ง หมดไหม หมดไหมโอเค เอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวแชร์ในกลุ่ม แชร์ในกลุ่มมากล้องใหญ่ถ่ายกล้องเดียวจบเลย